สวัสดีครับ อ้าวห้าหกเจ็ด ยังไม่หนีเลย พี่น้องเอ้ย เอาไงดีเรา อ่าพี่น้อง วันที่แปด ผมให้ ห้าหกเจ็ด เห็นไหมผมว่าแล้วมันไม่หนี อาถรรพ์จริงๆเลขเจ็ดเลขห้า ห้า เห็นไหมเข้าเลยบนล่าง หลักหน่วยหลักสิบเข้าเต็มๆพี่น้องเอ้ย ผมว่าแล้วมันไม่หนีไปไหน มันตามมาหลอกหลอนเราอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าหวยที่ออกเมื่อคืน อ่า หวยที่ออกเนาะหวยที่ออก สี่สี่ เจ็ด ห้า เห็นไหม โอ้โห ไม่หนี โอ้โหเชื่อแล้ว อืมเข้าเลยเนี่ย เข้าหลักหน่วย เข้าหลักสิบ สุดยอดเลย วันที่แปด อืม เห็นไหม ผมว่าแล้วมันไม่หนี มันตามมาหลอกหลอนพี่น้องเอ้ย เอา งวดต่อไป วันที่สิบพรุ่งนี้ นะ รู้กันแล้ววันที่แปดรู้กันแล้ว ว่ามันไม่หนี อ่ะวันที่แปดพี่น้องเอ้ย อ้าวจัดไป นะ จัดให้จัดให้จัดให้ หวยที่ออก สูตรเราเหมือนเดิมนะพี่น้อง บวกให้สี่คงที่ สี่คงที่เนาะ มัน เลขที่ออกเนี่ย สี่สี่เจ็ดห้าเอาบวกกันเหมือนเดิม นี่ นี่ บวกให้สี่คงที่ จะออกเท่าไหร่ จะมีอะไรบ้าง ค่อยว่ากัน สี่สามสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นยี่สิบ อืมใช่หรือเปล่าวะ สี่สามสิบสองสี่สามสิบ สี่บวกสี่สามครั้ง ไม่ใช่ไม่ใช่ยี่สิบนะมาหก เป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นหก หกบวกห้าเป็นหนึ่ง หกบวกห้า ได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกให้สี่ ได้ศูนย์ เอาละเว้ย ได้ศูนย์ ได้หนึ่ง ได้สอง เอาละวะ ทีนี้ เอา จะมาไหมเนี่ย วันที่สิบมาศูนย์มาหนึ่งมาสองพี่น้องเอ้ย <laughs> โยวันชัย เอาจัดให้เลย โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ห้าหกเจ็ดวันที่แปด นะ นี้วันที่สิบวันที่สิบ วันที่สิบของเรา มา จะจัดไว้ให้ ศูนย์หนึ่งสอง มันจะมาไหมเนี่ยศูนย์หนึ่งสอง เอาให้เห็นให้เห็นจะๆเลย ศูนย์ หนึ่ง สอง วันที่สิบ เอาละวะ พี่น้องเอ้ย นะ ลองดูกัน วันที่สิบพรุ่งนี้ผมจะมาสรุปให้ <laughs> วันที่สิบ จะมีอะไรบ้างจะออกไหม จะอยู่หรือจะไป ทับหนึ่ง ทับหกเจ็ด หวยลาวพัฒนา สูตรลาวบนล่าง โอ้แม่นจริงๆเลย พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเฮาเด้อ สูตรนี้ไม่หนีไม่ไปไหนเลยสูตรนี้ สูตรลาวบนล่าง อ่ะก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย มาศูนย์มาหนึ่งมาสอง คอยดู พรุ่งนี้ เจอกันนะครับพี่น้อง เจอกันเลย ศูนย์หนึ่งสอง จะมาหรือเปล่า หรือจะกลับมาที่เลขห้าเลขหกอีกโอ้โหถ้ากลับมาอีกกูตายเลย อืม หวยอะไรไม่รู้แหม ออก โอ้ยเจ็ดห้าแม่งเอ้ยเลขเจ็ด ไม่หนี โอ้ยตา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 ย สุดยอดเลยหวยลาวพัฒนาของเรา อ้าวสูตรผมมีแค่นี้ ให้ดูกันเลย วันที่สิบ นะ ศูนย์หนึ่งสองจะมาไหม หรือว่าไม่มา ก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาพรุ่งนี้เจอกันผมจะมาสรุปให้ดู ว่าจะมีอะไรบ้าง นะ ใครเข้ามาดูอยู่ตอนนี้ก็ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยกดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับโยวันชัยคนล่าฝัน อ้าว สูตรลาวบนล่างเข้าทั้งสองตัวเลยเห็นไหม ห้าหกเจ็ดเข้าเลย อือหือ ออกเจ็ดห้า แม่เจ้าเอ้ย โอ้ my god ดูเอาเองดูเอา อือหือ ดูเอาเลยพี่น้องเอ้ย เข้ามาตลอดเลยเนี่ย เข้ามาตลอดนะครับ อืม เข้ามาตลอดเลย ถ้าไม่เชื่อว่าผมลงให้ เมื่อวันก่อนนะดูคลิปผมก็แล้วกัน ที่ผม เอาลงให้ ให้ห้าหกเจ็ดมันจะมีอยู่คลิปหนึ่งผมลงให้ นะ ใครเข้ามาแล้ว ก็กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผม โยวันชัยคนล่าฝัน นะครับ อ่า วันพรุ่งนี้วันที่สิบมีศูนย์มีหนึ่งมีสอง ไม่แน่นะครับ อาจจะเข้าหมดทั้งสองสามตัวก็ได้ เข้าหมดทั้งสามตัวเนี่ยโอ้โหมีอะไรบ้างเนี่ย จะมีศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ หนึ่งสองสองหนึ่งอ้าวเป็นเรื่องแล้วเว้ย งานเข้าแล้วพรุ่งนี้ วันที่สิบนะครับพี่น้อง หนึ่งหรือสองจะมาหรือศูนย์จะมาไม่แน่อาจจะมาทั้งสามตัวก็ได้ <laughs> นะ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับพี่น้อง ช่อง ยูทูปโยวันชัยคนล่าฝัน ฝากติดตามด้วยนะครับ นะ เอาพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ